ในรูปแบบของมวย3ยกนะครับธงไทยแม่ชื่อนี่ปลุกเร้าความเป็นไทยเหลือเกินนะครับธงไทย PK รองแดนมวยไทยยิมนะครับ วางซ้ายนี่ครับ การกลับมาของมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ครับฝ่ายแดงประเภทขาบูขาลุยอยู่แล้วนะครับรายนี้ วันนี้มาเจอกับอดีตนักมวยไทยดีเด่นกกทนะครับ 2566 เพชรจักรจันทร์นะครับ หรือเพชรชวนชมเดิมนะครับ ขยับมาครับ รูปร่างจะดูสูงยาวกว่านิดนึงตอนนี้ก็เป็นทหารอยู่ด้วยนะครับเพชรจักรจันทร์นะครับ
ใช่ครับ มาก็เพชรกันครับวันนี้ ประเภทแข้งซ้ายนะครับมวยพื้นที่เดียวกันนะครับยโสธรกับศรีสะเกษนี่ครับวางซ้ายไปทีหนึ่ง ธงไทย PK รองแดนมวยไทยยิม
เอาละครับบูแล้วครับมหาหิน หรือว่าเจ้าธงไทยนะครับ
น่าจะบี้กันสนุกนะครับคู่นี้ เอาครับต่างคนต่างเปิดแล้ว เกมมันสั้นนะครับ3ยกก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ออมกำลัง ก็ไม่ต้องออมเยอะแล้วครับตอนนี้ครึ่งทางแล้วยกหน้าเหลืออีก1ยกถ้ายืนครบนะครับสับศอก ตั้งลายแขนครับ รูดมา สับศอกครับแม่ฝ่ายแดงพยายามจะตีศอกครับธงชัย เด้งคืนครับทางด้านของเพชรจักรจันทร์คุณเป๊กกี้
มาเกมปะทะนะครับตอนนี้ติดตามทางช่องโกสปอร์ตทีวีนะครับโดยเสี่ยชายธนาพัฒน์เสถียรจารุพงษานะครับ มาเกมกำลังมันเลยทีเดียวลูกตักด้วยศอกของ เพชรจักรจันทร์ครับ ขณะที่ ธงไทย PK รองแดนแสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยนะครับพยายามที่จะ ตอบโต้ด้วยพลังกำปั้นนะครับเนี่ยครับต่อยหมัด 1-2 โดนซ้ายเพชรจักรจันทร์ไปก่อน ในช่วง ยกที่2นี้ ยกสำคัญนะครับซ้ายไปทีซ้ายอีกทีครับ มาธงไทยหาทางเจาะอยู่ครับ
กระดูกดีนะครับธงไทยหรือว่านักบิน ในวัยเบญจเพสกลับมาภาคนี้ก็คงจะได้ลุ้นมวย3ยกสมใจเลยครับวันนี้ถือว่ามาเป็นการประเดิมก่อนก็แล้วกันนะครับ อ้าววางสายสวยกับเพชรจักรจันทร์แม่กระซ้ายนี่เตะแบบ ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ หวดเข้าไปซ้ายยาวๆ
ใครที่เชียร์ธงไทยก็ต้องให้เร่งถึงตัวนะครับ เพราะว่าแข้งของเพชรจักรจันทร์นี่ยาวกว่าอยู่แล้วครับ เมื่อสักครู่ ตีศอกร่วงไปคู่แล้วครับครับเดี๋ยวดูคู่นี้ จะมาอะไรจุดเปลี่ยนหรือเปล่าเดินเบียดเข้าไปซ้ายอีกแล้ว
ดักจังหวะออกซ้ายสวยๆครับแต่ว่ามหาหินหรือว่าธงไทยป้ายหน้าครับตีด้วยขวา ไม่โอ้โหโดนสับศอกซ้าย ลำบากนิดนึงครับช่วงเสียเปรียบธงไทย ตัดเวทีอ้าวโอ้โหโดนซ้ายสูงครับ แหมเก็บจังหวะได้หมดครับตอนนี้เพชรจักรจันทร์ อ่ะขยับมาย่างสามขุมเอาซ้ายบอกขวามาซ้ายมาเอาคืนด้วยขวา ปีเร่งกลองรัวครับปลายยก3ยกสุดท้าย
พยายามที่จะต่อยแล้วครับตอนนี้ มาทีมงานชูกำปั้นแล้วนะครับ ทางด้านของธงชัย บุกเข้าไปครับธงชัยหรือมหาหินนี่คือการกลับมาไฟท์ที่2นะครับดูครับโดนซ้ายโดนซ้ายของเพชรจักรจันทร์อีก ยกเป็นโดนครับคุณนก
ต้องลุยให้หนักครับต้องลุยให้หนักครับใครที่เชียร์ธงไทยหลุดแม่กลางหลังไปหนึ่งทีครับ อาวุธทีเดียวทีเดียวนี่ไม่ได้ครับนักมวยเนี่ยมันร่างกายแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับ ถ้าไม่เข้าโฟกัสไม่เข้าจุดสลบจริงๆครับคุณพิเชษ
เรียวแรงนี่ยังเหลือเยอะนะครับ
ปีชาสาวิกันและสุดท้ายครับจนินเทพสุพรรณ หันไปทางฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรจักรจันทร์ช.ห้าพยัคฆ์นะครับกลับมาแจ้งเกิดสำเร็จด้วยการชนะคะแนนธงไทยพีเครองแดนแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ